ไป
เออเดี๋ยว
พี่ใส่ข้างหน้าไหม
เออใส่ง่ายอยู่แล้วง่ายใส่ง่ายดีนะไอ้ปอกมันจะรุดเลยนะบุ้ย
บอกเลย
ที่เลยเนี่ยดีนะหลุดนิดเดียว อ่ะ เอา อ่ะ ทีนี้ก็
โซ่คอหลุด
ทำยังไงปลดโซ่ เนี่ยปลดโซ่ข้างด้วย เมื่อกี้ไม่ได้สั่งให้ปลดลืม
สู้เลย
โซ่คอเนี่ย ปลดโซ่ข้างแล้วเราใช้มือหมุนเอาอย่ามือเจ็บ
ฉลอง ฉลองรับคนขับเลยครับ ฉลองรับลูกพี่เลยครับ
โอ้ต้นใส่กับตัวเดิน
<laughs>
ต้นอาจารย์ตัวข้อไหมใส่ข้อไหม
มารอบนี้อะไรโซ่คอเหรอ
ใช่แล้วโซ่คอครับผม
พูดไหม ทั้งคุณไหม
ดีนะมันมันมัน มันตกถูกหลักมันไม่เข้าตู้ โอ้โหโชคดีที่สุดจริง
ไม่ไอ้ข้าวโพดมันมันดึงไว้ไง
เอาละ
ดีเลยทีนี้นี่อาจารย์ใหญ่มันเรามาพอดีเฮ้ยรู้งานมากว่าจะเสียวันนี้
เฮ้ยเอาละ เฮ้ย ปลดโซ่ด้วย เนี่ยโซ่ทุกคอเนี่ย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 
ไหน
ปลดโซ่เนี่ย
เดี๋ยวเขาไปเอาไขควงอยู่
โอ้เข้าเพลงมันก็ดีเลยเนี่ย โอ้โห
เธอไม่เอาไอ้นั่นมาไฟสปอตไลท์อ่ะ
ไม่น่ามาเลย
ไม่รู้ว่ามาทำไมไม่มาก็ไม่เสียนะอาจารย์
เสียไหน
เออ
น่ามาเลย
ถ้าเจ้าไม่ครับเองเจ้าก็ โอ้ ไอ้เจ้าแม่ตู้หล่นแล้วไม่ไม่ชมหยุดเว้ย
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวอาจารย์เออตอนนั้นแหละ
นั่นแหละปลดเลยเดี๋ยวเรา
เอาตอนจอดนั้นตอนตอนตอนรอบแรกเป็นยัง
ติดคอติด
ตันตู้
ตู่ลงคือตอนอยู่หยุดยาเลย
ตู้ฝาตู้ หล่น
ติดตู้ เหมือนเราเกี่ยวข้าวอ่ะเหรอ
เออ
ไม่ใช่ ไอ้ไอ้นั่นมันลงไง control มันลงมันเด้งลงใช่ไหม
มันมันลง เห็นไหมอาจารย์
เยาวาเหมือนเกี่ยวข้าวเหมือนกัน
นี่แหละ
เออ
ถ้าเป็นได้ผานะมัน ไม่ขนาดนี้นะก็บอกให้
เห็นมีพวงแบนป่ะ
ก็เทล็อกก็ได้นะ
มันเขาทำเป็นอย่างเงี้ย
กินมาเฮ้ยกินล็อก
อันเป็นร่อง
เนี่ยคือล็อกอย่างเนี้ย
แท็กร่องน้ำ สงสัยไอ้ control มันเด้งลงตอนเรา นี่
มึงอย่า
ช่วงหัวงานน่ะ
ได้เลย
เทิงเทิบเทิงเทิบอย่างนี้น่ะ
มันไม่ได้เรื่องเลยเว้ย
กลิ่นมันจะหายนะ กระเด็นหายเลยเนี่ย
ของผมมีอยู่
ทำให้ดูดูสิ
ก็หาอะไรลองไว้ดิ
สีแดงนะ
จำเป็น
เป็นไงสิบ่มี
แค่พวงแบนละสองอันเลย
มีร้านค้าเยอะต้องครับ
หาบ่เห็น
ถ้าเป็นได้พามันหมุนได้เลยไงโดม
เอาไฟไปเปิดเอา
ถ้าเป็นปลามันหมุนไม่ไหว